ไม่
นี่
อาจจะต้องเขียน
แม่ให้เอาอันนี้เขียน
เขียนคำว่าอะไร
อ่ะเด็กหญิงอะไร
ไม่ได้ตามมา
เด็กหญิงอะไรนะ
ไม่ได้ตามเขียน
อ่ะลบก่อนค่อยเขียนใหม่ลบก่อน
อ่ะลบให้ดูหน่อย
ลบก่อน
ลบ ทำให้มันสะอาดก่อน
เอาเขียนนี่เขียน
โอเค
เขียนเด็กหญิงอะไรเอานี้ลูกเขียน อันนี้เขียน นู่น เขียนเบิร์ดทุกขางเลยทุกขางซ้ายขางขวา เอาสอทีนี้เอาสอ เด็กหญิงอ่ะ
นี่คนเนาะ
คนอะไร พูดชัดๆหน่อยอันเด็กหญิงอะไร เด็กหญิงอะไร พูดให้ชัดเร็วๆพูดก็ไม่ชัดเลย หนูชื่อเด็กหญิง คน
เอาเขียนชื่อตัวเองหน่อย
เขียนเอาสอเขียนทีนี้เอาสอ
ไหนชุดดูมาหนูนะ
เอาสอเขียนเร็วๆ
แม่ของลูกบ้านหนู
หนูชื่อ
หาหนูไหนเนาะ
อยู่ไหนเนาะ
มาหนูนี่เอง
อยู่นี่เอง ไหนทำหัวใจให้ดูหน่อย
เอาทำหัวใจ
ไหนนะเออยากเห็นหัวใจ
เอาทำหัวใจเร็วๆหัวใจ
หัวใจเป็นยังไงนะ
เอาหัวใจ หัวใจทำยังไงหัวใจ อ้าวโชว์โชว์โชว์เขียนหัวใจอ่ะ
อ้าว
หัวใจ
ปั๊มไหม
หัวใจเด็กหญิงธัญรัตน์เขียนยังไง อ่ะ
ทุกคน
เอาสอมาเขียนก่อน
ไม่ช่วยเขียนด้วย
เขียนด้วยเขียนด้วยอ่ะเด็กหญิง
น้องทำไม่ดี